ค่ะงั้นมาถามคนนี้ดีกว่า
อ่ะ
ว่าเขามีผลงานอะไรที่เตรียมจะให้เราได้ติดตามกันบ้าง
อ๋อ ก็มาแล้วเหรอทำไมมาไวจัง
เออ
เออ เด่นคุณงามเนตรสวัสดีค
ใช่ใช่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีทุกค่นครั
ะ
ับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เด่น
เอ้ย
ทำไมแบบโทษนะน้อง
มาในลุคหนุ่ม
ผมเข้าปาก
เออเล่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 เล
ดีใจ
<laughs>
่
ดีใจมากๆที่ยังเห็นสองคนนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่ล้อเล่นเลย
ตอนนี้ยังอยู่
ต่อต่อไปไม่แน่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ตอนนี้ตอนนี้ยังอยู่
ใช่
<laughs> นี่เดี๋ยวกัน
เออ นี่มา มาในลุคหนุ่มญี่ปุ่น
เออมาลุกใหม่เลยยังไง
นี่นึกว่าหนุ่มญี่ปุ่นจะเข้า
รายการถัดไปเอ้ยไม่เออ
เบรกต่อไป
เบรกต่อไป
นี่วงเขาเรามาใส่ให้แล้ว
เมื่อกี้เห็นไปแหกปากอะไรกันอยู่ข้างนอก
เออ
คืออยากให้น้องเขาร้องเพลงให้ฟัง
อ๋อ
ใช่ น้องเขาร้องเพราะเลย
เออถึงว่าเมื่อกี้ศิลปินญี่ปุ่นก็แบบว่าร้องเพลงกันดังมากอ๋อเด่นออกไปข้างนอกนี่เองไป
ใช
อ่
่
หาเขา
า
ใช่ พูดคุยกับเขา
เออ
วันนี้เด่นคุณจะมาในภาพลักษณ์ของศิลปิน
ครับ
อ่านักแสดง
ไม่ใช่ ดารานักแสดง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
อ้าว
คือ
ก็เรามีซิงเกิลมันก็ต้อง
เราทำเพลง
อ๋อใช่
ศิลปิน
อ่ะ
เราก็เราก็ทำเพลงมา เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราอยากทำอะไรที่แบบว่าตัวเองอยากจะทำบ้าง
เออ
อ่าแล้วแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำ
ใช่ก็โอเค ก่อนหน้านี้เราจริงจังละครไง
อ่า
อ่าไม่มีเวลา
ใช่ช่วงนั้นเราจริงจังละครคือสิ่งที่เราชอบเราก็ทำทำอยู่บ้านอะไรไปอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็รู้สึกว่าเออสักหน่อยแล้วกันเราก็เลยปล่อยเพลงออกมาเป็นเพลงหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ที่
เออ
ที่จะแบบแบบเขาเรียกอะไรล่ะเป็นน้ำจิ้มก่อนเพื่อ
อ่า
เออ
ที่จะปล่อยเพลงต่อไปเพื่อจะดูดูว่าเราจะทำอะไรต่อไปดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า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 
ค่ะอืม
ใช่
แล้ว
นี่รวมไปถึงเรื่องของลุคเรื่องของอะไรด้วยหรือเปล่าที่แบบ
เออเกี่ยวไหม
ไม่ด้วยด้วยของช่วงเวลาช่วงนี้เราจริงๆอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้ว
ค่ะ
เราอยากไว้ผมยาวแต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากทำเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ทำเพราะว่ารู้แล้วมันจะมีปัญหามากกว่านี้ก็คือการสักอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นเด็กวัยรุ่นแบบเฮี้ยวๆชาว
อืม
เออ
อ่า
ร็อกเกอร์อะไร
เออเออเออ
อ่า
อย่างเงี้ย
เออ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 
อ่าอ่าอ่า
ไงแล้วทีนี้แบบเคยคิดไว้ว่าจะทำสุดท้ายก็เออมันก็ไม่ไม่เหมาะกับเราอะไร
เออเออ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยเราเราไม่เหมาะกับลายสักมากๆเลย
หน้าที่การงานอะไรอย่างงี้
ใช่
ดีแล้วดีแล้วอย่า
ด้วย
ใช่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 
สาก ดีแล้วพี่เห็นด้วย
คือ
ไม่ไม่คือไม่ได้บอกว่าการสักไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเออหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ไม่อย่างเด่นเนี่ยแบบหุ่นถอดมาขาวออร่าเราไม่อยากให้สักไงไปบดบังผิว
อืม
คือคือรส
หลายรูปแล้วนะเมื่อกี้เดี๋ยวก็จับผมเดี๋ยวก็ลูบแขนน่ะ
เออ เมื่อกี้ผมจะเข้าปากน้องไง
ไม่คือจริงๆไงก็ก็เมื่อก่อนนี่คือคิดว่าเออการมีร้อยมันก็จะเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าถ้าเราตื่นมาแล้วเรามีลายเดิมๆอะไรนี้มันลบไม่ได้แล้วหาเปลี่ยนลายไม่ได้ใช่เราเป็นใช่เราเป็นสไตล์แบบต้องเปลี่ยนอ่ะ
<laughs> อ่ามันเท่มันเท่ บางทีเราเบื่อขึ้นมาใช่ไหม อ่าเราเป็นพวกแบบว่าชอบเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนเริ่ม ใช
เอ่อหมายถึงแบบว่าเปลี่ยนอา
อืม
accessory
เนี่ย
โอ้ย
เขายังไม่ทันพูดอะไรเลย
เออ
ก็มาก็มองหน้าแบบเหมือนแบบ
ชงเองตบเอง
พูดพูดเองคิดเองทำเองหมด
อืม
ก็มองหน้ามาถึงแบบเอาคุณพูดอะไรผิดไปเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วเขาเป็นนักข่าวไงจะได้ create เลย
<laughs> เอ
อืมจะ
อ
ใช่
ได้เต้าข่าวได้เรื่อยๆอย่างงี้ใช่
ใช่
เออก็โสดนี่
ไหม
อุ้ยทำไมเอออืมรู้เยอะ
เออ
อ้าวก่อนหน้านี้ไม่โสดเหรอ
อ้าวก็
เอา
ก็คนเท่อะ เดี๋ยวคุณทำไมเลือดออกฟันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
งุ้ย
เดี๋ยวออกอากาศอยู่คุณ
ใช่
อืมอ่ะอ่ะกลับมาค่ะ
เล่นกันนะเล่นกัน
กลับมาสู่
ครับ
อ่ะ
เรื่องของผลงานเพลง
เพลงชื่อว่า
ชื่อเพลงยังครับ
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้ปล่อยอะไรเนี่ย
อ๋อ
เออยังไม่ได้ร้อง
ชื่อเพลงว่ายังครับใช่
ยัง
ยังไม่ได้ร้องอะไรเนี่ย
ยอยักษ์เป็นอากาศงองูเลยยัง
ใช่ครับใช่ครับคือ
ยังไงเป็นเพลงยังไงอะ
คือเป็นเพลงแบบว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะก็
อืม
เอ่อยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อ่
อ๋
คือคือ
า still
อ
คือเนื้อหามันก็จะประมาณว่าเราแบบเลิกกันไปแล้วชีวิตเราก็เหมือนแบบเหมือนเดิมปกติเหมือนทุกอย่างมันจะปกติเหมือนลืมได้แล้วเหมือนทุกอย่างมันจบไปแล้วแต่สุดท้ายพอเราได้มากลับมาเจอกันน่ะมันทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันยังไม่ได้คลี่คลายเลย
still อืม อืม ค่ะ
อ๋
อุ้
ใช่
อ ก็เหมือนเรายัง move on ไม่ได้นั่นแหละเหมือนหลอกตัวเอง
ย
มันไม่มันไม่เชิง move on ไม่ได้แต่ว่ามัน
ยังอยู่ในความทรงจ
คือ ใช่มันยังอยู่ในความทรงจำแต่เราพยายามลืมมันนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เราพยายามลืมเพราะเราไม่อยากเจ็บคือเหมือนแบบมันเหมือนไอ้คนคนนี้เนี่ยเลิกกันไปแล้วไม่ได้แบบไม่ได้มาอยู่กับตัวเองไม่ได้มาอยู่กับความรู้สึกว่าเราเราผิดพลาดอะไรหรือแบบคิดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบเข้าไปอยู่ในความรู้สึกนั้นจนแบบ
ำอืม ค่ะ
อืม
พยายามหนีอะ
อืม
สุดท้ายมันหนีไม่ได้อะ
อืม
ประสบการณ์ตรงหรือเปล่าคะ
เราได้เรียนรู้มาแล้วคือแบบเวลาเราอกหักเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยเวลาคนเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
มัน พี่ว่ามันคันใช่ไหม
มันเป็นสไตล์อย่าไปยุ่งกับปอย
gimmick gimmick
กิมมิกละ
เขา
ใช่
ก็น้องมันกับกับคือคันแทนอ่ะเป็นเราเราคงคันอ่ะเสร็จผมเส้นหนึ่งมาเกี่ยวเกี่ยว
เออ ไม่ใช่มันเป็นท่าที่มันจะต้องแบบว่าเออศิลปินเขาทำ
เออ
เออ
การคุณ
เห็นไหมลืมแล้วมันนอกเรื่องนะสมาธิสั้นนะเนี่ยใช่เมื่อกี้พูดแล้วนะ
อ่ะ
ประสบการณ์ตรงเหรอ
แรงบันดาลใจเออ
ประสบการณ์ตรงเหรอ
คือจะจะให้รู้ว่าแบบเวลาเราเราเลิกใครสักคนหนึ่งแล้วเราพยายามลืมอ่ะมันไม่ลืมแบบเราพยายามที่จะแบบไม่คิด
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วมันจะยังอยู่เราต้องแบบ
ค่ะ
เราต้องอยู่กับมันน่ะ
อืม
เออ
เราต้องแบบเรียนรู้กับมันน่ะว่าว่าความรักมันให้อะไรเรา
ค่ะ อืม
แล้วมันเอาอะไรไปจากเราความรักนี้มันต้องแก้ไขอะไรยังไงนู่นนี่นั่นพอเราแบบอยู่กับมันจนแบบสุดแล้วอ่ะมันจะมันจะโอเค
อ่า อ่า
ก็คือประสบการณ์ตรงนั้นแหละ
ไปให้มันสุด
อืมประสบการณ์ตรงจากลูก
เออ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนถามหน่อยเพลงเนี้ยแต่งเนื้อเองด้วย
ครับ แต่งเนื้อเองครับ
ใช้เวลานานไหม
ไม่นานครับเพลงนี้ง่ายเพลงนี้ค่อนข้างที่จะแบบง่ายหนึ่งด้วยเมโลดี้ที่ง่ายๆฟัง
อ่า
ค่ะ
ง่ายๆคือโจทย์ของเพลงนี้ของผมคือแบบเขียนยังไงก็ได้ให้ง่ายที่สุด
อ่า อ่า
ให้แบบสบายที่สุดสบายที่เราจะเขียนได้มากที่สุด
อ่า
แต่งเนื้อร้องเอง
ทำนองดนตรีล่ะเออ
ทำนองดนตรีเรียบเรียง
ทำนองดนตรีคือเราก็ arrange มาในในส่วนหนึ่งที่เราชอบแต่ทีนี้เราก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อมาร์คทัชพลเขาก็เป็นศิลปินอยู่แล้วเขาทำเพลงป๊อปโอ้ยเพลงเขาดังเยอะ
เฮ้ยคุ้นน่ะ มาร์คทัชพลเคยมารายการอยู่นะ
อ่า
เออ
เนี่ยเห็นไหมขัด feel ตลอดเลย
ไม่คุ้นชื่อขัดอะไร
โอ้โหไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ขัด feel ตลอดเลยคือ
เราก็เข้าหาตลอดเลยนะ
คือจะบอกว่าคือเขารู้การตลาดเพลงป๊อป
อ่า
แล้วแต่เราอ่ะจะมีคนจะมีความที่มีความเป็นตัวเองสูงคือเราเป็นมือกีตาร์มาทำเพลง
อ่า อ่า
แล้วเราก็จะมีโน้ตเยอะแยะไปหมดแล้วก็เอาให้เขาเขาก็จะบอกว่าเออเครื่องดนตรีชิ้นนี้ นะ
มันซับซ้อนไป
อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ได้นะ อะไรเงี้ยโอเคเขาก็จะจัดการตรงนี้ให้ก็เลยให้เขาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเขาก็จะจัดการทุกอย่างว่าอะไรไม่เหมาะไม่ควรใช่
อืม
อ๋อเขาก็ช่วยตบตบตีตีกันให้
ครับก็ตบตีกัน ใช่
ลงมือขนาดนี้แล้วทำไมไม่เล่น เอ็ม วี เองคะ
เออ เอ็ม วี อ่ะยังไง
ผมผมอยากให้เพลงนี้มีความรู้สึกเหมือนเหมือนซีรีส์เหมือนหนัง เพราะว่าตอนที่เขียนขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนเราจินตนาการเห็นภาพ คือเพลงนี้เกิดจากภาพก่อน
ค่ะ อืม
เกิดจากภาพแบบคนเดินไปที่ร้านไอศครีม
ภาพ เอ็ม วี ก่อน
ใช่เราเราหลับตาเรานอนปั๊บเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ไม่ได้แบบไม่ได้ไปบังคับให้ตัวละครมันทำอะปล่อยให้ตัวละครมันไปมันเองอะแล้วมันก็ไปเดินหยุดอยู่ที่หน้าร้านไอศครีม
อืม
อืม
แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากแล้วมัน stun อยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นแบบกล้อง insert ภาพแคบผู้หญิงคนนั้นแบบสวยมากๆอะไรเงี้ย
อืม
เออเออ
แล้วมันแบบสะดุดตาแบบเฮ้ยยังเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ
อ๋อ
เฮ้ยยังคงดูสวยเหมือนอย่างเคยเลย
เสร็จ
คนที่เคยรักกันมาเจอกัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำนองเออเนื้อเพลงว่าขึ้นมาในหัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช
อ๋
่
อ
พี่ถามหน่อยสิแล้วทำไมต้องเป็นหน้าร้านไอติมด้วยอะ
ไม่รู้สิว่าทำไมเป็นอ๋ออ๋อหน้าร้านไอติมเพราะว่าแบบ เพราะว่าจริงๆวันนั้นน่ะผมไปร้านไอศครีมกับใครคนหนึ่งอยู่ใช่แล้วกลับบ้านมา
อ๋อมันเลยมีเหตุว่าแบบภาพในหัวเราก็เลยแบบเริ่มจากตรงนั้น
ใช่ คือ คือจะบอกคือจะบอกว่าเพลงทุกเพลงที่เขียนน่ะมันไม่ได้แบบว่ามัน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 ไม่ได้หยิบเรื่องมันไม่ได้หยิบยืหยิบมาจากเรื่องเรื่องเดียว
ค่ะอืม
บางทีมันหยิบมาจากเรื่องนู้นเรื่องนี้
ประสบการณ์หลายๆเรื่อง
ใช่อย่างอย่างท่อนหนึ่ง
ความทรงจำ
ใช่ท่อนหนึ่งที่พูดว่าเอ่อ ขอบฟ้าที่กว้างไกลไม่อาจขวางใจที่ใกล้เธอมันเป็นคำที่แฟนคนแรกผมมอบให้ผม
โอ้ยแฟนคนแรกตอนนี้เท่าไหร่คะ
ใช่ ประมาณสิบสี่สิบห้า
เออ
สิบสี่อีกครั้งอืม
เออ
ใช่
สามสิบปีผ่านไป
เป็นความทรงจำ
โหไกลไปลูก
เป็นความทรงจำที่อยู่ในช่วงชีวิตของเด่นเอามารวบรวม
ใช่ครับ
เออ
คือคือตอนนั้นไม่เชิงความทรงจำครับตอนนั้นมันเป็นคำที่ทัดใจมากๆก็คือแ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ค่ฟ้ากั้นไว้ก็ไม่อาจขวางใจที่ใกล้กว่า
เออเหมือนสมุดกรแต่ก่อนอ่ะ
แม้ไม่ได้คิดถึงทุกครั้ง ที่ เออใช่ใช่สมัยยุคผมอะเขาจะแบบเขียนกลอนให้กันนะใช่
มีสมุดเราเขียนกลอนให้กันมันไส้
แล้วทำไมต้องเป็นริววชิรวิทย์กับยดานนริยามาเล่น
เออกับยดามาเล่นในเอ็มวีเลือกเองเลยอ่ะ
ริวคือน้องรัก
อ่า
ริวคือน้องรักเลยส่วน
เล่นฟรีว่างั้นเถอะ
คือผมจะจ่ายตังค์นะผมไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นนะแต่แต่แต่น้องริวมันพูดเองว่ามันไม่เอาตังค์
เออ ริวเขามาช่วยพี่ชายเขา
ใช่บอกไม่เอาหรอกพี่เอ้ยถ้าพี่จะเอาเงินผมพี่เลิกคบผมไปเลย
ก็เลยไม่ให้เลยเหรอ
แล้วพี่จะให้เงินผม
อะไรนะ ใช่ผมไม่เอา
ไม่ใช่เอาเงินผม
ผมไม่เอาหรอกเงินพี่อ่ะ
เออแต่
เออ
เออ
ให้ไปเลี้ยงข้าวแทนอย่างเงี้ยได้
จบตอนจบอย่างนั้นแหละประมาณ
ข้าวเคาก็ไม่เลี้ยง
ผม
ข้าวกองมีให้กินไหม
<laughs> เขาสนิทกัน
และและหมดไปเยอะด้วยแต่ว่าไม่เยอะมากไม่เยอะมากไม่เยอะมากเท่าค่าตัวที่กะไว้ตอนแรกใช่
อ่าอ่าแล้วยดาล่ะทำไมถึงไปเป็นต้องต้องเป็นเธอคน
อ่ะ
อย่างที่บอกว่าความสวยไงครับ
นี้ เออ
คือยดาเนี่ยคือตอนที่ไปถ่าย เอ็ม วี เพื่อนๆผมมาเนาะเพื่อนๆผมมาเห็นเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยแม่งสวยว่ะ
เออสวยมาก
สวยมากเลยสวยมากเลยอะไรเงี้ยใช่มันก็คือมันก็คือความสวยเพลงนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องความ
น้องน่ารัก อ่า
ก็ต้องเป็นเขาแหละเนอะ
สวยงาม
ก็ต้องเป็นคน
เอ
ใช่
สวยเนาะเด่นก็คือกำกับ
อ
เอ็ม วี เองด้วยไหม
ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
คือกำกับเองแต่จะมี background คือพี่เดวิด
ช่วย อ่
อืม
พี่เดวิดคือผู้กำกับที่แบบเก่งมากๆ
า
และเขาเป็นคนที่ทำให้ เอ็ม วี นี้เกิดขึ้นมา เพราะว่าผมก็ไปหาเขาที่บ้าน
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกพี่เออพี่ทำยังไงดีจะจะทำนู่นทำนี่ เด่นแกก็กำกับเองเลยสิอะไรอย่างเงี้ย
นี่ลงเองทุกขั้นตอนเลยนะ เอาจริง
อืม
ใช่ใช่
ทำเพลงอะเนี่ยเอาลงเองหมดเลยอ่ะ
ก็ซิงเกิลแรกเขาก็มีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอน
เออ
คือเราคิดว่าเราคิดว่ามันไม่เชิงเก่งหรอกนะครับ มันอย่าไปมองว่ามันเก่ง
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ชม
ใช่ใช่ก็ก็ก็พูดไปในมุมนั้นแหละแต่จะบอกว่าเราอยากลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เราแบบเราว่าเราว่าดีมันมันมันทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่เราแบบอยู่รอรอให้มันเกิด
เข้าใจ
อะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ได้ทำอะไรในที่เรารักด้วย
ใช่ใช่เราได้ทำอะไรก็ตามอ่ะให้ผมไปขายหมูปิ้งหรือไปทำอะไรก็ตามผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขขอให้ได้ทำ
เออเออเออ
ใช่ใช่
อ่ะเด่นอยากให้ไปฟังท่อนฮุกของเพลงนี้กันหน่อยใน เอ็ม วี
อืม
เออเราไปฟังกันหน่อยไหม
ไปไป
เดี๋ยวจะให้ร้องด้วยอ่ะไปดู เอ็ม วี กันหน่อยฮะ
แค่แปลกใจที่ทำไมเธอยังเหมือนเมื่อก่อนเลย เธอยังคงดูสวยมันยังเคย ครั้งนี้ฉันรู้ไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปพูดกันเหมือนก่อน แต่มีบางคำที่ยังอยากพูดมันกับเธอ อยากบอกให้รู้ว่าคิดถึง จะพยายามเดินออกไปให้ห่างไกลเธอแต่มันก็เจ็บในใจกัน ไม่อยากให้เธอมาเจอกับความรู้สึกแบบเดิมๆความเจ็บปวดที่เคยเจอ แค่ได้กลับมาเจอเธอภาพเก่าๆที่เคยเบลอก็กลับมาซ้ำเติมเหมือนเดิม สิ่งเหล่านั้นที่เราเจอในช่วงเวลาที่มีเธอมันช่างดีเหลือเกิน ยังคิดถึงเธออยู่ แค่ไม่เคยรู้ตัว ขอบฟ้าที่กว้างไกลไม่อาจขวางใจที่ใกล้เธอ ขอบ
โอ้ยเพราะนะ
โอเคก็พอไปวัดไปวา
เอ้ยไหน
ใช่ก็อยากอยากจะมาฝากให้ทุกคนได้เปิดฟังช่วง
เออ
หน้าหนาวแบบนี้นะ
เออช่วงหน้าหนาวนะ
ปล่อยออกมาเมื่อไหร่คะ
คิดถึง วันที่ยี่สิบแปดครับ
อ่าพฤหัสที่ผ่านม
ช่วงเที่ยง ใช
อ่
่
า
าโอ้โหช่องทางช่องทางการติดตาม
YouTube ครับผมก็ตอนนี้ก็มีแค่ YouTube เพราะว่า
เออ
เพราะว่า YouTube เนี่ยมันเอ่อเป็นช่องทางการปล่อยเพลงเนาะแต่ว่าต่อแล้วก็มี Spotify มี Joox อะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อไปผมจะเริ่มแบบโปรโมทให้มากขึ้นแล้ว
อ่า
อ่าอ่า
อาจจะแบบทำ TikTok อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆตอนนี้แบบเล่น
อ่า
TikTok ไม่เป็นเลยจริงๆอ่ะแบบ
เออเดี๋ยวต้องไปแล้วนะต้องไป
อยาก ใช่ใช่ต้องไปต้องเข้า
แหมเมื่อก่อนยังเห็นเล่นอยู่เคยใครชวนเล่นก็เล่นทำคอนเทนต์
มีแต่แกรนอุ้ยน้องอย่าเพิ่งเข้ามาได้ไหมพี่เขินมากเลยอะน้องนี่
ว้า โอ
เออ เออ โชว์ โชว์โชว์
้ย
เอ้ย
โชว์
ศิลปินญี่ปุ่นมาเตรียมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ร้องเพลงพี่เขินน้องอ่ะน้องร้องเพออ่ะน้องเข้ามาเลยเหรอ
เขา
ใจเย็นก่อน
<laughs>
เขาเป็นสายเต้น
ได้ไหม เต้นอะไรอะร้องโคตรดีเลยใช่ใช่
เออ เออไม่เด่นอะโชว์สักนิดหนึ่งไหนๆแล้วสักนิดหนึ่ง
ก่อนออกเหรอก่อนออกเหรอ
ปะเออก่อนออกก่อนออกเออเพราะว่านี่ที่เขามีนัดไปต่ออีกรายการด้วยนะ
ก่อนออกมาเปิดเพลงเปิดเพลง ใช่เปิดเพลงอะไรก็ได้
เขาเป็นสีสันบันเทิงค่ะ
อย่ามองเดี๋ยวปิดตาได้ไหมปิดตา
<laughs> แหม
อ่ะ
แค่แปลกใจ
คุยอะไรต่อ
เอาลองสิ
ที่ทำไม
อ๋อไม่อ๋อไม่ไม่เปิดมาลองได้เปิดอะไรมา
อ่ะเปิดเออเปิดเปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงเปิดเปิดอ่ะเปิดเปิดท่อนเพลงขึ้นมาให้หน่อยอยากฟังให้เด่นเขาร้องคลอ
จริงเหรอจะเอาจริงเหรอ
อันนั้นเริ่มใหม่นัดเริ่มใหม่
ก็ลองดูลองดู
ซ้ำ
ครั้งนี้แค่แปลกใจที่ทำไมเธอยังเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเลย
นี่เปิดแล้ว ไม่ได้ยินเสียง
เธอยังคงคงดูสวยเหมือนยังเคย ครั้งนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เขิน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำอุ่นบ้างนะลูกนะคอเนี่ยไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ผมผมเพิ่งว่ายน้ำมา
ไม่นี่มันยังเช้าอยู
ไม่
่
ไม่ใช่ผมผมผมว่ายน้ำมาแล้วน้ำมันลงปอด
สบายป่ะเนี่ย เอา
แล้วหายป่วยได้ไม่นานมันยังไม่ได้เซ็ตตัวเลยครับ
แล้วไปกินน้ำทำไม
มันว่ายหัดว่ายไงฟรีสไตล์ฟรีสไตล์แล้วแบบเงยหน้าเงยหน้าขึ้นมาแล้วน้ำมันเข้าจมูกไปติดที่ปอด
อ๋อนึกว่าว่ายไปกินน้ำไปอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะ
อ่ะ
ไปติดตามกันได้นะคะเพลง
ติดตามกันได้ YouTube ว่าอะไรอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เอ่อ YouTube ช่อง ดี อี เอ็น ครับ
D E N เด่น
ใช่ชื่อเพลงว่ายังยังยังไงอยากให้ลองฟังดูครับ
ดีนะไม่มี E D E N อ่ะ
ทำไมอ่ะ
E เด่น
โคตรแย่
อีเดน อีเดน อันนั้นอีเดน
ชื่อภาษาอังกฤษ
เออ
อย่านะพูดไปอย่างนี้นี่ผู้จัดการตบมือชอบใจนะ
เอออ่ะ เพลงยังนะคะก็เป็น
ครับ
อ่า
เพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของเด่นคุณเลย
เออ
ทำเองเกือบทุกขั้นตอนเลย
ชอบเสียงเพราะเอาจริงๆคือแบบมันช่วงอย่างที่บอกนะหนาวพอฟังแล้วมันแบบ
อ่าคิดถึง
เออ
คิดถึงเขาเป็นเขาเป็นดารานักแสดงที่ร้องเพลงได้อยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็กำลังจะมีละครที่ต้องโชว์เสียง
อ๋อวันวัน
เอ
ร้อง
อ่าประมาณปีหน้า
อ
เอ
นะครับละครผมจะ on air แล้วครับผม
อ
ชื่อละครว่า
ชื่อชื่อละครเรื่องเพลงพยัคฆ์ครับ
อ๋อนึกว่าลืม
ใช่ใช่อยากให้ทุกคนได้ดูมากเลยเพราะว่า
เพลงพยัคฆ์ร้องอีกแล้ว
อืม
เป็นแนวไหน
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตเลยครับ
ไอ้จ้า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 
ใช่ใช่ใช่
ไม่แล้วเรื่องเนี้ยคือนอกจากเป็นนักร้องแล้วเป็นนักมวยด้วย
เออ
ใช่เป็นฝาแฝดอยากให้ดูเรื่องนี้มากๆเลย
เอ้ย เออเล่นเป็นแฝดใช่ไหม
เออเมื่อไหร่จะได้ on อ่ะประมาณมกราไหม
ปีหน้าปี
ปี
ปีหน้า
หน้าปี
หน้า
ปีหน้าเนอะอืม
หน้าปีหน้าว่ากัน
เออ
อืม
นั่นแหละเพราะว่าพี่ก็เริ่มรู้
ได้
plan แล้วว่ามีแล้วเออ
จะได้เห็นลุคของเด่นคุณในอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้โชว์การร้องเพลงแบบเต็ม
เพราะว่าเดี๋ยวพอละครเข้าเด่นมาโปรโมทเนี่ยเด่นจะไว้ผมยาวถึงแบบกลางหลังแล้วคุณผู้ชมหันหลังหันหลังโชว์ก่อนหันหลังก่อนเอาจริงๆให้คุณผู้ชมช่วยวิวิเคราะห์ว่าทรงนี้โอเคไหมเหมือนญี่ปุ่นนะเอาจริง
อืม ตัดผมแล้ว นี่ญี่ปุ่นของจริง
ไม่แต่อันนี้เหมือนเอาจริง
คือจะบอกว่าจะบอกว่าการที่มารายการนี้ก็โอเคก็ดีใจที่ได้แบบเจอพี่ยังอยู่แล้วก็ไม่ดีใจดีใจจริงๆได้พูดคุยกันได้พูดคุยกัน
ยังอยู่ขอบคุณ ขอบคุณ
ๆเด่นถ้าเราทำอะไรแล้วเราสู้ไม่ได้ให้เราเปิดซิกแพค
ใช่
ฮะ
โอ้โห เลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้ว
เกี่ยวอะไรกัน เลิกเล่นแล้ว
ใช่
เออเดี๋ยวก่อนเลิกเล่นอะไร
อะ เลิกเล่นกล้ามแล้ว
บ้าไม่ออกกำลังกายเลยเหรอ
ปล่อย ไม่ไม่ก็ออกกลับมาออกเริ่มกลับมาออกแล้ว
อ๋อแต่ไม่ได้แบบว่าให้แบบหนาขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่ปล่อยแบบไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าแบบ
อ่า
เริ่มแบบโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ่าเข้าใจ
โตขึ้นเกี่ยวอะไรกับกล้ามเล็กลง
ออกหนัก ออกหนักแล้วมันเหนื่อยไง
อ๋อ
เออจะมา
ใช่
อ๋อแก
มีเอ็ก
อันนั้นไม่ได้เรียกโตนะเรียกแก
จะมามีเอ็กแพคมันไม่ได้เออ
มีมีเหมือนเดิม
ก็มีซิกแพคธรรมดาไปไม่ต้องเอ็กแพคหรอก
โอ้โห ใช่ครับใช่
อืม
เอออ่ะก็เราติดตามได้ผลงานเพลงนะครับเพลงยังของเด่นคุณนะครับช่อง ดี อี เอ็น YouTube นะครับ
ครับ
แล้วก็รอติดตามผลงานละครได้ปีหน้าได้เจอกันอย่างแน่นอนกับเพลงพยัคฆ์นะฮะ
เพลงพยัคฆ์ค่
ได้ครับ
เออจะมาแบบว่าม่วนจอยกันเอออ่ะวันนี้ขอบคุณเด่นคุณด้วยนะครับ
ะ ขอบคุณเด่นคุณมากๆค่ะ